โคลอบ็อกอยู่ไหนโคลอบ็อก
โอ้ว้าวสวยจังเลย
โคลอบ็อกกลิ้งต่อไป จนกระทั่งเขาเจอกับ เจ้าหมี
โคลอบ็อกโคลอบ็อก ฉันจะกินแก
นายยังมีเวลาเยอะเลยนะที่จะกินฉันขอให้ฉันได้ร้องเพลงก่อนนะ ได้ไหม
ก็เอาดิ แต่อย่าร้องนานนักนะ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตอนเช้า
ฉันโคโลบอกฉันโคโลบอกผิวฉันสีน้ำตาลสวยงามฉันโดนกวนมาจากหลายกองฉันโดนขูดมาจากหลายถังโดนผสมกับครีมตรงหน้าต่างฉันนั้นแสนจะชิวและเขานี้มาจากคุณตา และเขานี้มาจากคุณยายและเขานี้มาจากเจ้ากระต่ายและเขานี้มาบายยักษ์ใจร้ายและมาเจอคุณมีคุณปุกปุยฉันก็จะหนีไปเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ยแก ฉันจะจับแก
แล้วโคลอบ็อกก็กลิ้งหนีไป และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจ้าหมีเห็นเขา
อืม ฮ่า
โคลอบ็อก น่ารักจัง อ้ายแล้วกลิ่นเธอก็ หอมหอม
โอ้ย